เฮ้ยโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการDEMONKUNG Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ผมDEMONKUNGนะครับโอเคครับก็ตอนนี้นะครับอยู่กับพี่ๆของผมนะจะพูดเร็วไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมโอเค อุ้ยโทษโทษเอาใหม่เอาใหม่ อ่าเฮ้ยโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการDEMONKUNG Channel นะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมDEMONKUNGนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับผมมาขอพูดอะไรหน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะผมนะก็น่าจะเห็นนะต้นต้นอะไรวะต้น ต้นต้นไม้สีขาวอะต้น birch อะ ต้นบิดต้น birch ต้นสตีนอะไรนี่แหละนะมันจะเห็นจะเห็นแบบปลูกอยู่ทั่วอยู่รอบๆบ้านใช่ไหม อืมแต่ตอนแต่ part นี้ก็ไม่เห็นนะเพราะว่ากูเปลี่ยน map นะฮะ กูเผลอลบ map อีกแล้วนะฮะเซ็งเป็ดเลยนะครับ แล้วจะถามว่าทำไมผมถึงยังเล่นเล่นเพลย์ต่อทำไมยังมีบ้านอยู่นะฮะก็คือกูมาตั้งกูต้องมานั่งสร้างใหม่นะผมนะ ก็ของที่ผมจำได้ก็มีประมาณ ก็ที่ที่ผมจำได้นะที่ของมันเมื่อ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 คลิปที่แล้ว มีมีเหล็กอยู่ยี่สิบเจ็ดก้อนนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีพวกอาหารพวกนี้แล้วก็มีไม้หินแล้วก็ข้าวหกอันอะไรพวกนี้นะแล้วก็ชุดเกราะ นะครับเนี่ยมีอยู่แค่นี้แหละนะฮะถ้าที่ผมจำได้นะ โอเคนะอืมก็อย่าว่าผมโกงนะก็ ก็เออก็นั่นแหละนะ นะครับผมโอเค สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากผมนำมาฆ่าวัวกันเล่นกันดีกว่านะฮะ โอ้กระตุก เอ๊ะ ไม่ drop เลยเหรอ ตีนเถอะ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าเราเดี๋ยวเราไป ทำที่เลี้ยงอ่าไปลากไปลากไปลากสัตว์มาดีกว่านะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวว่าค่อยทำดิ ทำเลยก็ได้โอเค นะฮะ ก็ต้องมีไม้ครับ แล้วก็เอาอันนี้มาอันหนึ่งนะฮะ ใบล่อวัวนะครับผมนะ เดี๋ยวเราทำ อันนี้ก่อน รั้วนะฮะ โอเค โอ้ มีรั้วอยู่ยี่สิบเอ็ดอันนะครับผมนะก็น่าจะพอ นะครับ โอเคไป รู้สึกว่าเหมือนข้างบ้านเราจะมีหลุมนะ ใช่ไหม มีหลุมไหม นี่ไงเฮ้ยแต่มันไกลบ้านว่ะเฮ้ย เฮ้ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะไกลบ้านมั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 นจะแบบยังไงอะ ช่วยลดความแหลกนะผมนะเออแต่อยู่ใกล้ๆบ้านนะสร้างอะไรใกล้ๆบ้านนี่มันจะแหลก แหลกแล้วกูขี้เกียจเล่นนะฮะมันแบบตุกมันมัน ไม่บางทีมันค้างอ่ะเออนะก็เออไม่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 นี่ดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาวางกันเลยนะฮะ เราจะวางไปตรงขอบขอบมันนะผมนะ พอปะวะ ไม่พอครับใหม่ได้นะผมนะเราไม่เราไม่ซีเรียสนะผมนะ เราไม่ซีเรียสนะอิ่มไหมล่ะมึงนะฮะซีเรียสงงงงไอสัตว์งงดิ โอเค ไม่พอนะฮะเดี๋ยวเราไปคราฟเพิ่มนะฮะ ไม่ไม่ต้องเดินไปบ้านหรอก เนี่ยโต๊ะคราฟอยู่เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหาแกะมาเพิ่มด้วยนะครับผมนะไม่ใช่หาแกะมาฆ่าแกะ เอ้ยเออถูกเฮ้ย ไปฆ่าแกะนะแล้วก็ อ่า อ่า เอาเหี้ย ไม่ใช่ฆ่าแกะดิไป อะไรวะไปลากแกะมานะแล้วก็เดี๋ยวเราครับกรรไกรนะแล้วก็มาตัดขนแกะแล้วก็มาทำเป็นพรมนะฮะแล้วก็มาวางข้างบนนี้ นะครับ โอเค หกอันพอป่ะวะ น่าจะไม่พอว่ะเฮ้ย ไม่พอจริงด้วยนะฮะ ครับเพิ่มก็ได้นะผมไม่เป็นไรนะฮะ พอดีเรารวยไม้นะผมนะ สิบสองอันเลยเหรอ โอเคเหลือนะเหลือเหลือนะฮะอ่าไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราจะลากไอ้พวกบัวอะไรมาตรงนี้นะฮะ ประเด็นคือกูจะขึ้นไงอืม โอเค นะครับ ไปครับถือซีดเอ้ยถือถือวีดแล้วก็ เดินลากมันมานะฮะ อืมตกน้ำกูไม่สน ตกน้ำแล้วนะฮะช่างมันนะครับมันก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีนะผมนะนอกจากว่ามัน respawn หายไปแล้วก็มันก็ spawn มาใหม่ นะครับ มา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  เดี๋ยวกดย่อดีกว่านะฮะ กดย่อแล้วก็เดินนะมันจะได้เดินตามเราทันนะครับผมนะ แต่มันช้าว่ะช่างแม่งเลย โอเคหันหลังไปก็ได้นะฮะ อือฮึ รู้สึกว่าม้านี่มันมันมันจะกินข้าวด้วยใช่ไหม เดินไปเดินไป อี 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 โอเคได้แล้วนะฮะโอเคหนึ่งตัวผ่านไปนะฮะ เวลามาต่อนะผมนะม้าด้วยดีไหม เฮ้ยม้านี่มันรู้สึกว่าจะเกิดเยอะนะ ได้ยินเสียงมันตัวอะไรทุกอย่าง อืมม้าด้วย มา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  โอ้ย กระตุกนะฮะ จะไม่เสียงรบกวนขอไปนะฮะก็นะครับ ก็จะมีคำหยาบเล็กน้อยถึงปานกลางนะไม่เหมาะสำหรับพวกผู้ดีตีนแดงนะฮะ แล้วก็พวกโลกสวยทั้งหลายนะครับ โอเคเดินลงไป แกะเดินลงไป ไป ไป กูบอกให้มึงลงไป เออมันต้องแบบนี้นะฮะ โอเคก็เสียงผมก็อาจจะเบาหน่อยนะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเสียงผมเบาเกินไปนะฮะ ผมแนะนำนะไปเสียบหูฟังนะฮะเวลาฟังเวลาดูเอ้ยเออถูกแล้วเวลาฟัง ทุยเวลาฟังเอ้ย ไอสัตว์เวลาดูผมนะฮะก็แนะนำให้เสียบหูฟังด้วยนะฮะ มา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  มาลูกมามา เอ้ากู ตีวัวเหรอเมื่อกี้ มาเร็วๆลูกแกะนี่เวลามันร้องนี่เสียงเสียงมัน เสียงมันเสียงเสียงเสียงมันนี่นะ เสียงมันแปลกๆนะครับผมนะเสียงไม่เหมือนกับแกะตัวใหญ่เวลามันร้องนะผมนะ เดินช้ากันจังวะ โอเค ลงไปเลย ลงไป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  เราต้องดันไปนะผมนะเราเราเราไม่ตีมันนะเดี๋ยวเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเลือดเดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยวมัน damage มัน เดี๋ยวเลือดมันลดอ่ะเออนะฮะ ลงไป โอเคนี่นะเราก็ได้สัตว์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มันเป็นฟาร์มแบบไม่ใช่ฟาร์มดิ กูจะตั้งชื่อคลิปว่าไงเดี๋ยวเนี่ย ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีลากลากสัตว์มาใส่คอกเหรอ ลาก ลากสัตว์อะไรอะอะไรเดี๋ยว <coughs> ชีพเลยเดี๋ยว ลากสัตว์มาใส่คอกก็ได้เออนะฮะ ชื่อมันแนวดีเว้ยเดี๋ยวเราขอนอนก่อนนะฮะ sleeping อ้าวนอนไม่ได้ ตอนนี้ร้อนมากนะฮะ บอกตรงร้อนโคตรร้อนเลยนะฮะ ถ้าฝนตกนี่ก็เย็นนะฮะถ้าฝนไม่ตกวันไหนนี่ก็โคตรร้อนนะฮะ ไม่มีอะไรพอดีเลยนะในประเทศไทยนะฮะ แม่งพอร้อนมากก็บ่นฝนตกก็บ่นหนาวก็บ่นนะฮะ ทำกรรไกรนะหนึ่งอันครับผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะลงไปในฟาร์มนะแล้วก็ ตัดขนแกะมานะฮะตัดขนแกะแล้วก็ อ่าเอามาเอามาเอามา craft เป็นผมนะแล้วก็มาทำเป็น เอ้ย มา craft เป็นผมแล้วก็มาวางบนรั้วอีกทีนึงนะผมนะมันจะขึ้น เราจะขึ้นได้นะแต่สัตว์มันคือจะขึ้นไม่ได้นะผมนะ เป็นเทคนิคนะฮะได้มาจากพี่ก็บอกไปแล้วนี่หว่า ได้กี่อันสองเอาได้อันเดียวเหรอ น้อยจัง อือนี่ได้กี่อัน สี่สามอันนะเมื่อกี้นะฮะ หกอัน โอ้ เออลืมบอกไปครับ ไอ้พวกแกะนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราไปตัดขนแกะมันปุ๊บเวลามันกินหญ้านะเวลามันไถหญ้า เวลามันไถไอ้บล็อกหญ้านี้ให้กลายเป็น dirt นะมันก็จะขนขนมันก็จะกลับแบบทุย ขนมันก็จะงอกกลับมาเหมือนเดิมนะผมนะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเค สิบสองอันเอ้า ได้หญ้ามาด้วย อ่านแล้วก็หลายคนอาจจะงงนะว่าผมได้หญ้ามายังไงนะก็ เอาเดี๋ยวขอเบาเสียงเกมหน่อย ผมก็เอากรรไกรนะมาทุบที่หญ้านะมันก็เลยมัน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 ก็เลย drop มานะผมนะ ก็เป็นเทคนิคนิดหน่อยนะผมนะ การใช้อ่าเทคนิคการใช้เนี่ยใช้อะไรกรรไกรนะผมนะ shears นะฮะ shears ไหม โอเค shears นะฮะ shears นะไม่ใช่เชียร์นะฮะ ก็อ่า การใช้ shears นี้นะผมนะเราสามารถไปตีอะไรก็ได้นะที่มันไม่ drop เพื่อมันยังไงเดีย อ่าคือจะอธิบายยังไงดีวะ ของอะไรเอ้ยพวกบล็อกพวกอะไรพวกเนี้ยพวกพวกหญ้าพวกอะไรพวกเนี้ยที่มันไม่ drop อะนะฮะถ้าเราตีด้วยมือเปล่าหรือตีด้วยอะไรถ้ามันไม่ drop นะครับเราสามารถตีด้วย shears shears นะครับผมนะมันมันมันก็จะ drop นะครับผมนะเข้าใจกันไหม โอ้กดเดินดิเฮ้ย เอ้า ทำไมกดย่อเฉยเลย แน่ โอเคฟังไว้แค่นี้ก็พอนะฮะ ทำไมมันเอ้ามันจะกดเดินหน้าแล้ว กดดีครับ แป๊บนึงนะฮะ โอเคกว่าจะเดินได้ นะหน้าจอเปียกนะฮะ เอ้าไม่ใช่หน้าจอเปียกดิหน้าจอมันลื่นยังไงไม่รู้นะฮะเห็นไหมมันจะขึ้นได้นะผมแต่สัตว์มันจะขึ้นไม่ได้นะ ประมาณนี้นะผมนะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ วันนี้ก็อ่าพระทุย ก็ตอนนี้ก็เป็น part ที่เท่าไหร่วะ part ที่ เก้าใช่ไหม part ที่เก้า part ที่สิบ part ที่สิบเอ็ดนี้เราจะใส่ปกคลิปแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็น่าจะอยู่กันอีกนานนะฮะพูดแบบนี้อีกแล้วนะ เมื่อไอ้สองซีไอ้สองซีซั่นที่แล้วก็เหมือนกันรู้สึกว่าจะพูดแบบนี้ด้วยนะว่าว่าจะอยู่กันอีกนานนะที่ไหนได้ไรเฮีย สิบกว่า part ไปแล้วนะฮะแบบกูไปอีกแล้วนะฮะแต่โชคดีนะครับที่ผมอ่าไม่ได้สร้างอะไรเยอะนะในแบบนี้นะผมเลย กลับมาสร้างบ้านได้ใหม่เหมือนเดิมนะก็บ้านผมก็จะมาเอาง่ายๆครับผมนะ ก็ไม่ได้สร้างยากอะไรมากมายนะฮะ ฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงฮะ โอเคใส่กระจกแล้วนะเมื่อกี้ map มันไม่โหลดนะฮะ กระจกมันหายยังไงไม่ มันแบบกระจกมันหายนะเพราะแบบมันไม่โหลดนะเข้าใจกันหรือเปล่า น่าจะไม่เข้าใจนะฮะก็ช่างแม่งมาเลยครับ โอเค ก่อนจบคลิปนะฮะ ลองเพลงกันสักเพลงไหม ไป เพลงเลย เพลงเพลงก็ต้องอ่าถ้าอ่าทุย ถ้าถ้าพวกอ่าทุกคนนะครับทุกคนรู้จักวงคาราบาวไหมครับถ้ารู้จักนะก็น่าจะรู้จักเพลงนี้นะบัวลอยนะฮะ ถ้ารู้จักนะผมก็มีครับบัวลอยเหมือนกันนะฮะอ่าฟังนะฮะบัวลอยทำไมยากมันทำจากกะทิเมืองไทยนะฮะ <laughs> คิดได้ไง บัวลอยใครถุงเท่าไร เคยรู้บ้างไหมจะซื้อถุงหนึ่ง กินบัวลอยไม่ใช่ <laughs> โอเคไปก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะแล้วก็พาไปใส่ในต้มยำนะฮะนะอร่อยเลยนะฮะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับไว้เจอปืนใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ งงดิปืนใหม่หลายคนก็ยังจะไม่ get นะฮะแต่กูว่าน่าจะ get กันแล้วแหละนะ
อ่าท่านผู้ชมครับก็ดูคลิปเสร็จแล้วนะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ตรงนี้ ตรงนี้เลยกดเลยกดเลยกดกดกดด่วนๆเลยนะเออแล้วก็อย่าลืม กด subscribe ด้านล่างตรงนี้ตรงปุ่มสีแดงๆนะตรงนี้ตรงนี้นะกดเลย กดดิกดเลยนะแล้วก็ถ้าอยากให้คนอื่นดูด้วยก็ กดอ่ากดกดเลยวะกดแชร์ กดแชร์กดแชร์นะกดแชร์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้นะเห็นนะกดนะเห็นนะเห็นนะเออเห็นใช่ไหมโอเคเห็นก็เห็นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับขอลาไปก่อนนะ อืมก็ดีครับ ไปละบ๊ายบาย